มีเซ็กส์ตอนท้องดีกว่าที่คิด มาดูข้อดีที่คุณอาจคาดไม่ถึง คุณแม่หลายคนอาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจกับการมีเซ็กส์ตอนท้อง เพราะเป็นห่วงลูกในท้องว่าจะมีการได้รับการกระทบกระเทือน จนทำให้คลอดก่อนกำหนดหรือไม่ แต่อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงคุณสามีว่าจะเครียดหรืออึดอัดจนเกินไปหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการมีเซ็กส์ขณะตั้งครรภ์ไม่ได้เป็นอันตรายเลย แถมยังมีข้อดีมากกว่าที่คิดซะอีก เพียงเลือกท่าเซ็กส์ให้เหมาะสมเท่านั้น โดยข้อดีของการมีเซ็กส์ตอนท้องมีอะไรบ้าง ต้องไปดูกันเลย ดีอย่างไรเมื่อมีเซ็กส์ตอนท้องมาดูกัน สำหรับข้อดีของการมีเซ็กส์ขณะตั้งครรภ์มีดังนี้ หนึ่ง ลดความเครียด ในระหว่างการมีเซ็กส์จะช่วยให้คุณได้ปล่อยวางความเครียดความกังวลจากภาวะต่างๆได้ชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นภาระด้านการงาน การเงิน หรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตหลังคลอด เพราะเมื่อถึงจุดสุดยอดร่างกายจะหลั่งสารออกซิโตซิน หรือฮอร์โมนแห่งรักออกมา ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะทำให้คุณผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีขึ้น สอง เพิ่มการไหลเวียนเลือด โดยปกติการไหลเวียนเลือดจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวขณะตั้งครรภ์ เพื่อให้มีเลือดเพียงพอสำหรับแม่และทารกในครรภ์ ซึ่งการมีเซ็กส์จะช่วยในการไหลเวียนของเลือดในร่างกายขณะตั้งครรภ์ได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเลือดไหลเวียนดี การส่งผ่านออกซิเจนและสารอาหารไปยังทารกก็จะดีไปด้วย นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาการของทารกได้ดีอีกด้วย สาม ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เป็นที่รู้กันดีว่าการมีเซ็กส์เป็นประจำจะช่วยกระตุ้นและส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานได้อย่างสมดุล ช่วยลดอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ดี ซึ่งในขณะตั้งครรภ์ระบบภูมิคุ้มกันของแม่จะเปลี่ยนไปตามการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ โดยสารแอนติบอดี ไอ จี เอ จะช่วยป้องกันอาการหวัดหรือเป็นไข้ให้กับคุณแม่ได้ สี่ ลดความดันโลหิต หลังจากการมีเซ็กส์ ความดันโลหิตจะลดลงชั่วคราว ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงครรภ์เป็นพิษได้ โดยอาการของครรภ์เป็นพิษคือภาวะที่สตรีมีครรภ์มีความดันโลหิตสูง มีโปรตีนในปัสสาวะ ทำให้ใบหน้า มือ และเท้าบวม ซึ่งเป็นอันตรายต่อแม่และทารกในครรภ์มาก ดังนั้นการรักษาระดับความดันโลหิตไม่ให้สูงผิดปกติได้ จึงมีส่วนช่วยป้องกันความเสี่ยงครรภ์เป็นพิษได้ โดยการมีเซ็กส์ระหว่างตั้งครรภ์ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดี ห้า สร้างความผูกพัน ในช่วงตั้งครรภ์ช่องคลอดจะมีความหล่อลื่นมากกว่าปกติ เพราะมีตกขาวมากกว่า และในช่วงเวลาดังกล่าว เลือดจะเข้ามาเลี้ยงอวัยวะสืบพันธุ์มากขึ้น จึงทำให้มีความรู้สึกทางเพศมากกว่าและเร็วกว่า อีกทั้งในช่วงเวลาที่ถึงจุดสุดยอด ร่างกายจะหลั่งสารฮอร์โมนโดพามีน และออกซิโตซิน ออกมามากขึ้น ซึ่งช่วยเสริมสร้างความรู้สึกรักและความผูกพันระหว่างคุณกับสามีได้อีกด้วย หก เตรียมความพร้อมก่อนคลอด การถึงจุดสุดยอดร่างกายจะหลั่งสารออกซิโตซินออกมา ทำให้มดลูกหดตัวรัดตัว ช่วยให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรง ซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนคลอดที่ดี นอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวหลังคลอดได้เร็วขึ้นอีกด้วย แต่ไม่ควรมีเซ็กส์บ่อยเกินไป โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้าย เนื่องจากจะทำให้มดลูกบีบตัวรัดตัวจนเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดได้นั่นเอง เจ็ด ลดอาการเจ็บปวดขณะคลอด เมื่อถึงเวลาเจ็บครรภ์คลอด จะค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นจนคุณแม่มีอาการเจ็บปวดมาก จนอาจถึงขั้นควบคุมสติไม่อยู่ จากการศึกษาพบว่าการมีเซ็กส์ถึงจุดสุดยอดขณะตั้งครรภ์ ร่างกายจะหลั่งสารออกซิโตซินออกมาในระดับสูง ซึ่งจะช่วยเพิ่มระดับความอดทนต่อการเจ็บปวดขณะคลอดให้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนคลอดที่ดีให้กับคุณแม่ การมีเซ็กส์ขณะตั้งครรภ์ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายหรือน่าอายอย่างที่คิด แต่กลับกันมีประโยชน์และมีส่วนช่วยให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ พร้อมสำหรับการให้กำเนิดลูกน้อยในอนาคต สิ่งที่สำคัญคือคุณแม่ควรศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง ถ้าหากมีข้อกังวลสงสัยควรปรึกษาแพทย์ อย่าอายที่จะถาม เพราะเป็นเรื่องความปลอดภัยของตัวคุณและลูกน้อย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ